อยู่นะครับ ให้ถ่ายครับที่ไหน ให้ถ่ายให้ถ่าย ห้องน้ำสะอาดตอนนี้ สิบสามห้าสาม เป็นวัดนะครับ วัดกองเนียมนะครับ นี่นะ ตรงนี้บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นสบาย นี่คืออีกหนึ่งจุด ที่ต้องมานะครับ ห้ามเดินตามนะครับ หยุดอยู่ตรงนั้นครับผม นี่ฮะ ทะเลหมอกจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ไม่มีหมอกนะครับตอนนี้ เพราะบ่ายสองแล้ว นี่ก็คืออีกหนึ่งจุด ตอนเช้าๆหมอกจะเต็มเลยครับตอนนี้ นี่ลมแรงมากครับ นี่ครับจุดตรงนี้ที่เขาจะชอบถ่ายรูปกันออกไปนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นทิวหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ อืม ลงเรียบไปนี้เลย มันก็จะเป็นเขาค้อ ห้ามตามมานะครับ ห้ามตามนะครับ เชิญครับผม อันนี้คือที่เขาถ่ายรูปลงเน็ตกันนะ ลมพัดเย็นเนี่ย บ่ายสองพอดีเลย
โอ้สะพานใหม่เลยเหรอ
สุดยอดแล้ว
ซื้อแล้วก็ต้องใช้ อันนั้นก็ทิ้งเลยเหรออาดิดาสก็ทิ้งเลยเหรออย่ามาจ่อเฉยๆเถอะรู้ เดียวถ่ายรูปเดียว เยอะแล้ว
ถ่ายรูปไหมเนี่ย
ค่ะดิ
ถ่ายดิ
เหรอ
เธอก็ไม่วางอันนั้นสักทีนะพวกฉันก็ยืนรอ
เวรกรรมเวรกรรม เออจะถ่ายรูปกันแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวเรามาชมวิวกันต่อนะครับ ไงเราก็มาอีกหนึ่งจุดนะครับ unseen กางเต็นท์ดูทะเลหมอก นี่เลยครับ ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อ จะเป็นที่กางเต็นท์หมดเลยครับ ให้มาดูทะเลหมอก
โอ้โหควัน โอ้ยเรามาตอนแบบ เรามาไม่เคยเจออะไรนี่นะ บอกให้ดูดิเวลามา กี่โมงอะ
นี่ คือที่ นักท่องเที่ยวมาทุกคนจะต้องมา หลังไปรษณีย์ กางเต็นท์ตรงนี้ ยาว
เออทำไมเขาเขาหนีเขาขายต้นมงต้นไม้ดอกไม้
ช่วงนี้ยังไม่ high season ครับ คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้า high season เนี่ยทุกคนเต็มหมดเลย พักเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี ทีนี้ เขาให้เช่าหรือเปล่าครับ หรือว่าเขามากางรอแล้ว ไม่ไม่มีใครอยู่ เป็นจุด น่าจะให้เช่าครับ มันเป็นเลขเลย น่าจะผมว่าน่าจะให้เช่าแหละ กางไว้ให้เลย ยาวเดินนู่นเลยครับ สวยครับ แต่มันจะมีจุด ชม ทะเลหมอกจุดลับอีกที่หนึ่งครับ อยู่ในทุ่งกังหันลม แต่ต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นครับ ถึงจะรู้ครับ นี่ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วครับ หมอกก็เริ่มจางๆ ก็สวยอยู่ เดี๋ยวเสร็จจาก ไปรษณีย์ตรงน นี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทุ่งกังหันลมต่อนะครับ หกเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ ห้องน้ำฝั่งนี้ ของเจ้าหน้าที่ค่าน้ำค่าไฟ
สอบถามได้นะคะลูกค้า
ครับ นี่กางเต็นท์นี่เท่าไหร่ครับ
ค่าสอบถามที่คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วถ้าเราเช่าเต็นท์ตรงนี้ล่ะครับ
หลังละเจ็ดร้อยพร้อมเครื่องนอนนอนได้สองสองคนค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ถ้าใครสนใจมาได้เลย
ใช่ ตอนนี้เต็นท์ก็ยังว่าง แล้วก็จะมีบ้านสีเทา
ครับ บ้านสีเท่าไหร่ครับบ้านสีเทา
สองพัน
สองพันใช่ไหมครับ
นอนได้หกคน
อ๋อ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่าลืมฮะ เต็นท์หลังละเจ็ดร้อย ค่าเช่าสถานที่คนละหนึ่งร้อย นี่ก็เป็นของขาย เนี่ย เต็นท์ที่ผมบอกเมื่อกี้เช่าหลังละเจ็ดร้อย นอนได้ประมาณ สามคน เต็นท์หลังหนึ่ง สามคนนี่นอนสบายเลย ช่วงนี้ก็ยังว่างครับ ก็ยังไม่ใช่ไฮมากเท่าไหร่ คนยังไม่เยอะ เดี๋ยว ขอตัว เก็บภาพบรรยากาศแล้วเราไปต่อกันที่ทุ่งกังหันต่อนะครับ ตอนนี้เรา มาถึงทุ่งกังหันแล้วนะครับ ก็จะมี
นี่ไง
รถรางให้เข้าไป
ไอ้ตรงชิงช้าชิงช้า ชิงช้า ไกลไหม ในสุดเลยเหรอ ต้องขี่รถเหรอ เดินไปไม่ถึง
อ๋อ สี่กิโล
ขึ้นไหม
พรุ่งนี้ก่อนก็ได้
ฮะ
ไม่ทัน
ไม่ทันอะไรอ่ะ ห้องน้ำก่อน
นี่ห้องน้ำของ นี่ห้องน้ำเกิด นี่
เธอพี่ชิดบอกว่าไม่ทันไม่ทัน
มีทุ่งกังหันลมนะครับผม จุดชมวิว
สองคนนั่งได้สามรอบนะคะ The เอ ที วี ค่ะคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะขับวนในสวนป่านี้ได้สองรอบค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าชุมชน
ท่านไหนสนใจร่วมเล่นกิจกรรมกับเราก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ
บ้านเหลาลื่อ เหลาหนิง
ฝั่งขวามือค่ะเดินผ่านร้านค้าเข้าไปด้านในก็จะมีบริการห้องน้ำมีลานถ่ายรูปแล้วก็มีชิงช้า
อืมก็ก็จะเป็นมือนะครับ
ดอกไอ้นั่น
ยูนานอยู่ด้านในนะคะ
จำชื่อไม่ได้
ถ้าสนใจก็เข้าไปสอบถามด้านในได้ค่ะ
แมน เขาเอิญดอก
เขาเรียกไหมวะ บานไม่รู้โรย
บอก
บ้า
มันบอแมน
ดอกคุณหยี โน้โอ้
ไม่บ้านเราไม่เรียกคนยีเนาะ บ้านเราเนี่ยบานอะไรสักอย่างแต่ว่า
ตอนนี้เดินเข้ามาถ่ายรูปกันแล้วนะครับ สำหรับสาวๆ ถ้าใครอยากจะเล่นฟอร์มูล่าวันก็นู่นนะครับ กลิ้งกันอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะนู่นนะ ฝั่งนู้น นั่งรถรางลงตรงนี้ แล้วก็เดินก็จะมีรถรางจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาก็จะพาอ้อมไปดู ทุ่งกังหันลมก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ให้เดินเข้ามา ให้เดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆก่อน วิถีชุมชนนะครับ
กังหันก็สวยโดมก็สวย
ต้นมะละกอก็สวย
โดมนี่เธอโดม
นี่ต้นอะไร
คนละสอง
รวมกันได้นะคะ
พวงกุญแจสวยๆ
เอาไหมล่ะพี่ต้อย
สามเส้นร้อย นี่ไง เนี่ย
เอาไหมพี่ซอย
เอาดิ
ผูกคนละอันกันละ
เออ
ตรงเด้ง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 
สวยๆ เดินจากตรงนี้มานะครับ ก็จะมาเจอนี่เลย
แต่ฉันน่ะกลัว
ชิงช้าสวรรค์มุ้ง นี่ ชิงช้ายูนาน ท่านละสี่สิบบาท
อ้าวโน่นได้แล้วได้ลูกแล้ว จ้าอยู่นานก็ละสี่สิบ
ตอนนี้กำลังลาก รถขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นฟอร์มูล่าวันมงนะครับ
สองพันค่ะ เราเล่นกันหลายรอบมากเลยค่ะ เราก็ต้อง เราก็ต้องแบบที่แบบ
สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
เล่นกี่รอบก็เล่นไปค่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ
บอชอลงไปก่อน
เหนื่อยมากตอนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ไม่ขึ้นเลย
ยังเบรกไม่อยู่
ไป
ไปแล้วครับ ต้องเหยียบ ต้องดึงเบรกมือตลอดนะครับ โอ้ไปฝั่งนู้นแล้วครับ โอ้ ถึงเส้นชัยก่อนเราครับ มาทีหลังเรา
หายใจ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ นั่งรถ เมื่อกี้ก็ ไปเล่นฟอร์มูล่ามา ไปซ้ายมือก็น่าจะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับ ทุ่งดอกไม้เข้าไปถ่ายรูปได้ครับ ค่าบำรุงสถานที่ท่านละสิบบาท ด้านล่างก็จะมีชิงช้า ไร่มอลลี่วิว ทุ่งกังหันลม ฝั่งนี้ก็ทุ่งกังหันลมนะครับ แฟมิลี่ ทิวสวยเลยตรงนี้ แล้วก็ขอปิด คลิปสำหรับวันนี้ที่ ทุ่งกังหันลม เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว เราจะไปกันอีกที่หนึ่งนะครับ ให้ให้ให้ถ่าย เย็นเย็น เย็นเหมือนกัน เสียงซ่าซ่า ครับผม พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นสี่โมงเย็นเอง ยังไม่มี เขาว่า เอ่อ ฝนจะตก ภาวนาให้ฝนตกนะ มันจะได้มีหมอกเยอะๆ โอเคครับ